ลูกไม่ยอมเลิกดูดนิ้วเลย มือจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ กังวลจัง ถ้าอยากให้ลูกเลิกดูดนิ้ว ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ และอย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยค่ะ ปกติแล้วลูกจะเลิกดูดนิ้วไปเองในวัย 1-3 ปี แต่ถ้าหากลูกดูดนิ้วบ่อยมากเกินไป ดูดทั้งวันทั้งคืน จนเริ่มมีปัญหาเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์ ถึงเวลาที่ต้องปรับนิสัยเจ้าตัวเล็กกันแล้วล่ะค่ะ มาดูกันเลย 1. ใช้ของเล่นเบี่ยงเบน สาเหตุหนึ่งที่ลูกดูดนิ้วบ่อยๆ เป็นเพราะว่าลูกรู้สึกเบื่อหรือว่ากังวล หากิจกรรมเล่นกับของเล่นสนุกๆสีสันสดใส หรือว่ามีเสียงน่ารัก ก็ช่วยดึงดูดความสนใจไม่ให้ดูดนิ้วได้ หรือว่าให้ลูกกอดตุ๊กตาตัวใหญ่ๆในตอนกลางคืน เพื่อที่ลูกจะดูดนิ้วไม่ได้นั่นเองค่ะ 2. หากิจกรรมให้ทำ เช่น ชวนลูกออกกำลังกาย เน้นกิจกรรมที่ต้องใช้มือทำร่วมกัน เช่น เล่นปั้นแป้ง ช่วยคุณแม่เข้าครัว โดยไม่ให้ความสนใจกับการดูดนิ้วของเขา ให้ลูกลืมไปเลยว่าต้องดูดนิ้วนั่นเองค่ะ
Okay.
3. ไม่ดุหรือว่าต่อว่าเวลาที่ลูกดูดนิ้ว สิ่งสำคัญสำหรับการเลี้ยงเด็กคือไม่ควรต่อว่าหรือว่าดุเสียงดังๆนะคะ เพราะว่าทำให้ลูกกลัว ให้ใช้วิธีชื่นชมลูก เวลาที่เขาไม่ดูดนิ้ว หรือว่าใช้วิธีแปะสติกเกอร์ต่างๆเป็นบันทึกรางวัลก็ได้ค่ะ 4. รักษาความสะอาด ในระหว่างที่กำลังฝึกให้เลิกนั้น ตัดเล็บลูกให้สั้น ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ และอย่าลืมสังเกตว่ามีอาการอักเสบ คัน หรือว่าเป็นแผลไหมนะคะ 5. ลองใช้วิธีแบบโบราณ ด้วยบอระเพ็ดนั่นเองค่ะ คนไทยมักจะใช้บอระเพ็ดทาที่นิ้วมานานแล้ว บางคนก็ทาพริกบางๆลงไป เมื่อเด็กดูดและสัมผัสกับความขม ความเผ็ด ก็จะเข็ดขยาดกับการดูดนิ้วไปเองนั่นเองค่ะ นอกจากปัญหาเรื่องความสะอาดแล้ว อีกสิ่งที่ต้องระวังคือการสบฟันของลูก หากไม่ให้ลูกเลิกดูดนิ้ว อาจมีปัญหาเรื่องช่องปากในอนาคตได้ค่ะ ทุกปัญหามีทางแก้ เพราะแม่รักและใส่ใจ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร